วันนี้ก็อยู่กันในเกม golden spatula นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เอ่อผมได้ไปเจอแขนขาหัวมานะทุกคน ก็จะเป็นคลิปที่ไม่รู้ว่าจะโดนดับฝันหรือเปล่า ก็มารอลุ้นกันดีกว่านะทุกคน อันนี้ผมเริ่มเกมมาผมก็ได้มาเป็นส่วนขานะครับ เป็นชิ้นแรกเป็น augment แรกที่ขึ้นมาให้ผมเลือกนะ ก็คือขานั่นเอง มาดูกันดีกว่าว่าเราจะจั่ว Exodia ได้หรือเปล่า เราจะมีดวงไหม หรือว่าเราจะโดนดับฝันนะ นี่ตาแรกผมก็ชนะไปนะ แต่ว่าจริงๆก็เล่นมาสามตาแล้วนะครับ เพราะว่าเลือก augment มาแล้ว แล้วผมเพิ่งอัดคลิปนะ และเรียบร้อยแขนก็มารีเล่นสักพักรีผิดรีแขนนะ <laughs> แล้วเรียบร้อยผมเลือกแขนมาแล้ว ทีนี้ทางเกมก็จะเป็นการันตีได้หัวนะทุกคน ก็จะการันตีได้หัวมานะ ผมก็ได้แขนขามาแล้วสำหรับ Exodia ของผมก็น่าจะมีแน่ๆแหละครับ augment ที่จะมีหัวโผล่ออกมา หัว Exodia เราก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่โคตรโหดนะครับ ก็จะเป็นโคตรพ่อโคตรแม่กันดั้มนะ อันนี้ก็ผมจะมาตัดให้ดูว่าผมจะเล่นชนะหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ แขนขาของเราว่ามันจะพาเราไปส่งถึงฝั่งฝันหรือเปล่ากับการที่จะอัพบอร์ดขึ้นเวลสิบนะ แล้วก็ตัวละครของคอมนี้นะครับ ให้ครบเจ็ดตัวนะ ครบเจ็ดตัวน่าจะทำได้อยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะขึ้นเวลสิบกันได้ทันหรือเปล่า นั่นคืออีกเรื่องแล้วมาดูตานี้ถ้าแพ้เราก็น่าจะเล่นยากนะครับ เพราะว่าเลือดเราก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ แล้วการขึ้นเวลสิบของเราก็จะยากนะครับ เพราะว่าแพ้แพ้ชนะชนะก็จะดอกเบี้ยได้น้อยนะ อันนี้ก็มาดูกันต่อดีกว่าว่าผมจะแพ้ไปสักกี่เกมจะชนะไหม ตอนนี้เลือดผมเหลือแค่เจ็ดสิบเอ็ดนะ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่แย่นะครับ เพราะตอนนี้เพิ่งเวลหกนะครับ แล้วเงินไม่ถึงห้าสิบนะ เพราะว่าผมไปรีหาตัวมาเพิ่มนะครับ เพราะว่าบอร์ดอ่อนเกินนะ แล้วถ้าเราแพ้เยอะๆนี่ก็เริ่มจะไม่ดีนะครับ เพราะว่าแพ้เยอะๆไปเราก็จะได้ดอกเบี้ยแพ้ๆชนะชนะนะครับ เพราะว่าบางออดบางบอร์ดเขาก็อ่อนนะ บางบางบอร์ดบางคนก็ตึงนะ อันนี้ก็เป็นรอบมอนนะครับ รอบต่อไปน่าจะได้เลือกหัวหรือเปล่า หรือว่าไม่ใช่ผมน่าจะจำผิดนะ ก็เราก็สู้กับมอนนะก็ชนะชิวๆอยู่แล้วนะครับ มอน โอ้โอ้ค้างมากเลยนะ จังหวะนี้ เราก็ตอนนี้ตัวคอมหุ่นยนต์ของเราก็มีแค่สี่นะ ตอนนี้หุ่นยนต์เราก็ยังเป็นเวลหนึ่งอยู่ครับ เป็นหุ่นยนต์ต๊อกต่อยอยู่นะ มีแค่แขนกับขานะ ถ้าเราจะได้แขนอีกข้างหนึ่งก็คือครบเจ็ดตัวนะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ กับ Exodia แขนอีกข้างของเราคือครบเจ็ดตัว แล้วขาอีกข้างของเราก็คือการที่ทำบอร์ดขึ้นเวลสิบ แล้วก็จั่วการ์ดให้ได้หัวนะครับ แต่ยังไงเกมน่าจะการันตีหัวอยู่นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะทำแขนอีกข้างคือให้ครบเจ็ดตัวได้หรือไม่ หรือว่าขาอีกข้างที่จะทำบอร์ดขึ้นเวลสิบนะ อันนี้ผมมีเงินอยู่เจ็ดสิบห้านะครับ แต่ว่าผมแพ้อยู่นะ เป็นไฟสีฟ้านะทุกคน ถ้าเป็นไฟสีฟ้าดอกเบี้ยเราก็ยังได้น้อยอยู่นะ เพราะว่าเราเพิ่งแพ้สองครั้ง แต่ถ้าเราชนะสลับแพ้อันนี้ก็คือดอกเบี้ยแย่มาก อันนี้ก็เรียบร้อยผมก็ตัดข้ามมาตอนที่ augment หัวขึ้นมาให้เรากดเลือกเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ แพ้แพ้ชนะสลับชนะนะ แล้วก็ผมได้เป็นหัวลุงนะครับ ก็เลยได้ตัวห้าบาทมานะครับ ทำให้คอมเราได้ขึ้นมาเป็นห้าตัวนะครับ แล้วเราก็ได้เป็นกันดั้มเลเวลสองนะ แล้วจังหวะนี้ผมก็จะมาลองบอร์ดของเราว่าบอร์ดของเราจะสู้ไหวหรือไม่นะครับ ตอนนี้เลือดผมเหลือแค่หกสิบสี่นะ แล้วตอนนี้ผมมีไฟแค่ดวงเดียวนะครับ เราก็จะได้ดอกเบี้ยน้อยมากๆเลยนะทุกคน ตอนนี้เงินของผมน่าจะย่ำแย่นะครับ แล้วก็มีคนเล่นคอมตัดผมด้วยนะ มันน่าจะเป็นที่เจ็ดนะครับ ที่หกที่เจ็ดเขาเล่นคอมตัดผมนะครับ เพราะว่าต้นเกมเขามามาร์กอยู่ตอนที่ผมสุ่ม augment ได้ขามานะทุกคน ก็ตอนนี้ผมก็บอร์ดผมก็ชนะอยู่นะครับ เพราะว่าก็กันดั้มผมก็เวลสองนะครับ แล้วก็ได้ตัวห้าบาทนะครับ ตอนที่บอร์ดคนอื่นยังเวลหกเวลเจ็ดอยู่นะ ก็ถือว่าได้ห้าบาทมาแบกในช่วงต้นเกมได้เร็วนะครับ ก็ถึงช่วงเวลาที่เราจะเก็บลูกไฟนะครับ เพื่อเก็บดอกเบี้ยนะ แล้วก็มาฟาร์มมอนนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ผมก็ได้แพ้ไปนะ ผมก็แพ้แล้วก็ชนะมาอีกรอบหนึ่ง แล้วผมก็ได้ไปรีหาแขนของผมมาได้ครบแล้วนะทุกคน ตอนนี้กันดั้มผมก็เป็นเวลสามนะครับ แขนผมได้สองข้างแล้วก็คือการ์ด augment ที่ได้มานะครับ แล้วก็ตัวละครครบเจ็ดตัวนะครับ เราเหลือขาของเรานะครับ ก็คือบอร์ดขึ้นเวลสิบนะ เลือดผมเหลือสี่สิบสี่นะ มารอลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะขึ้นได้หรือเปล่า หรือว่าจะแพ้ยับยับแล้วก็พ่ายแพ้ไปเลย เพราะว่าตอนนี้เงินผมเหลือแค่สามสิบสี่นะ ถือว่าย่ำแย่มากเลยนะครับในตอนนี้ ก็เราก็จะมารอดูกันดีกว่าว่าผมจะไหวหรือเปล่า อันนี้ผมก็พยายามจะทำของให้ตัวห้าบาทนะครับ แต่ว่ามันจะแบกเราไหวไหมตัวห้าบาทนะครับ ถ้าไหวก็ถือว่าดีนะครับ ผมก็ได้ทำกรงเล็บนะครับ หมัดมังกรให้มันนะ <laughs> มันจะได้ไปปล่อยหมัดมังกรนะครับ แล้วผมก็ได้อันนี้มานะ ผม ตอนแรกผมก็จะทำหมวกนะ แต่ว่าแบบเอ้ยแท้งผมไม่มีของนะครับ ผมก็เลยเออทำของให้แท้งไปก่อน แล้วแล้วผลสรุปคลิปที่ผมอัดมันหายครับทุกคน แล้วมันก็ตัดแค่เพียงจบ turn นี้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูดีกว่าว่าผมสามารถทำได้สำเร็จหรือเปล่านะ ก็ตามภาพนั่นแหละครับ ผมเวลเก้า ตังผมขาดอีกประมาณสิบบาท ผมขึ้นบอร์ดเวลสิบได้ ผมโดนดับฝัน ผมแค้น ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ